พูดถึงหนัง
อืม
ช่วงนี้บอลดูข่าวในไทยบ้างไหม
จริงๆตอนนี้ผมตามข่าวผมตามข่าวอิสราเอลเยอะกว่าข่าวไทยอีก
จะได้ยินคำ
<laughs> เออ
อ๋อเหรอ
อ่ะว่ามา
แปลกแปลกใจไหมทำไมเห็นหน้าฟีดแม่งขึ้นคำว่า Soft Power บ่อยจัง
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคพี่จินจะเล่นเรื่องนี้งั้นมามามาอ่ะ
ใช่ไหม เออก็ไม่ถึงกับเล่นหรอกก็อะไรนะแต่ว่าช่วง แต่ก็เป็นที่น่าชื่นใจถึงแม้จะไม่เกี่ยวอะไรกับ Soft Power ช่วงนี้หนังไทยฮอตฮิตมากในไทยยึดรอบฉายในไทยได้ทำเงินกระจุยกระจาย
อืม อ่ะดีนะดีนะอืมยินดีด้วยกับวงการหนังไทย
เรียแบบนี่เลยหนังญี่ปุ่นอย่างนี้เลยเออนั่นแหละ
อืมอืม
แต่ก็ช่วงก็เลยมี <coughs> ไม่รู้ก็ถือจังหวะนี้เปล่าก็คือทางรัฐบาลก็ถือจังหวะจริงจังตั้งคณะกรรมการ Soft Power แห่งชาติ
อืม
วันนี้เพิ่งเกิดมั้งเซ็นคำสั่งกันไม่รู้บอลเห็นหรือยัง
เอ่อ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ที่ที่ ที่คุณชายอดัมเป็นหัวหน้าคณะกรรมประธานกรรมการเลยนะเว้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นนะถ้าท่านนั้นได้เคยได้ยินข่าวมาก่อนอ๋อดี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 อืม
อ่าเอ้ยเป็นคำสั่งคำสั่งออกแล้ววันนี้เห็นถ้าเกิดดูหน้าเฟซคุณชายอดัมคือเขาเป็นประธานเลยเว้ย
ครับ อืมอืมอืม
เออถึงแม้เจ้าตัวจะ
นะ
จักกะจี้กับคำว่า Soft Power อยู่บ้าง คือคือแปลกไหมอ่ะสมมติว่าบอลเป็นเจ้าของคณะกรรมการ
อืม
Soft Power อย่างเงี้ยแล้วบอลต้องไปคุยกับเกาหลี เรื่องความร่วมมือเกี่ยวกับอุตสาหกรรมโรงหนังแล้วเขาบอกชื่อคณะกรรมการคุณคณะอะไรถ้าบอลไปตอบว่าอ๋อเป็นคณะกรรมการ Soft Power แห่งชาติครับ
เออจักรจักรจักรจี้อ่ะจักรจี้อืม
มึงคิดว่าเกาหลีจะคิดยังไง มึงมึงจะมายึด มึงจะมายึดยึดกลัวเกาหลีกูด้วย Soft Power ของมึงกันเหรอคือ Soft Power จริงๆแม่งเป็นคำการเมืองไงการเมืองจัดจัดระหว่างประเทศจ๋าๆเลยอ่ะคือมันไม่ควรใช้คำนี้
ก็จริง อืมก็นะ
แต่ แต่ตอนนี้มันไม่มีคำไหนดีกว่านี้ก็ ว่ากันไปแล้วก็พอดีสัปดาห์นี้มันมีข่าวหนึ่ง
นะ อืม
ผ่านหน้าผมมาพอดีเปิดในโยมิอุรินิวเจแปนไทม์
อืม อ่ะ
อืม
มาละอืม
ก็ เออนั่นแหละมาเห็นแล้วก็เอา ขอถือว่าเอามาอ่านให้ฟังสนุกสนุกแล้วกัน
อืมอืมอืม
กระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นเว้ย
ครับ
จะดำเนินนโยบายไว้จัดทำ list หนึ่งร้อยหนังสือการ์ตูนน่าอ่าน
โอ้
เอ
โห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 
แจกจ่ายแจกจ่ายให้กับสถานทูตญี่ปุ่นตามประเทศต่างๆเพื่อให้สถานทูตญี่ปุ่นน่ะไปแจกจ่ายให้กับหน่วยงานห้องสมุดในประเทศนั้นๆต่อไป
manga น่าอ่าน
อืมอืม
ว้าเฮ้ยเฮ้ยเข้าท่าเข้าท่า
อ่าอ่าเอ้ยแต่แต่ฟังฟังแล้วนั่นเลยฟังแล้วไอ้ที่ฟังแล้วก็เป็นเรื่องปกติอ่ะเหมือนจะทำได้ทั่วไปก็อันมันก็คิดได้แหละ
อืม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  อืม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 
ก็จะให้เสร็จในสองปีนี้แต่ที่มันเจ๋งก็คือ แต่ละประเทศจะให้มีรายละเอียดของหนึ่งร้อยเล่มหนึ่งร้อยเรื่องนั้นน่ะแตกต่างกันตามแต่ละประเทศ
โอ้ โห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 
อืม สามประเทศที่นำร่องในโครงการนี้คืออเมริกาฝรั่งเศสสเปน
อืมอืมอืม
สามประเทศ สามภาษาเลยคือไม่ได้แปลเป็นอังกฤษและแจกให้หมดนะอเมริกาก็ใช้ภาษาอเมริกา ฝรั่งเศสก็ใช้ฝรั่งเศส
โอ้
สเปนก็ใช้ Spanish
อืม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 
เออแล้วก็ แจกจ่ายกันไปสามประเทศตอนนี้สามประเทศก่อนแล้วจะพยายามเร่งขยายประเทศไปเรื่อยๆ
อืม
<coughs> คนที่จะจัดทำ list เนี่ยกระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะแต่งตั้งคณะทำงาน
อ่า
โดยเชิญคนที่มีความเชี่ยวชาญในพวกศิลปะบันเทิง แล้วก็ปัจจัยต่างๆในประเทศของแต่ละประเทศอ่ะ
อืมอืม
มาเป็นคณะทำงานไว้ประมาณ ห้าหก คน
อ๋อครับ
ก็ช่วยกันทำ list หนึ่งร้อยเรื่องเนี่ยแหละ
อ๋อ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 
เออพอทำเสร็จแล้วเนี่ยรัฐบาลดูแล้วก็โอเค อนุมัติแล้ว รัฐบาลก็จะส่ง list เนี้ยไปในนามของรัฐบาลแล้วส่งให้กับหน่วยงานที่มีรับผิดชอบโดยตรงถ้ารู้นะอย่างถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นอเมริกาเนี่ยเราจะมี American Library Association
อืม อืมอืมอืม
ที่เราเคยคุยกันไปตอนนั้นนะตอนไลฟ์คนอเมริกาไม่อ่านการ์ตูนอเมริกัน
อืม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 
เออเออก็นี่แหละก็โครงการเดียวกัน
ครับ
American Library Association
อืม
ส่งไปและคอยติดตามผลและประสานงานเพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ list นี้ให้มีความรับรู้อย่างกว้างขวาง
อืม อืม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 ครับ
ซึ่งในร้อยเรื่องเนี่ยพยายามจะพิจารณาเรื่องที่ไม่ดังมาก แต่มีคุณค่าทางวรรณกรรมโดยพิจารณาถึงความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่อย่างละเอียดอ่อนที่สุด
อืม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 
เออที่ทำโครงการนี้เนี่ยถ้าเกิดในหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาบอกว่าคือหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยถึงจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจากผลสืบเนื่องจากโควิดก็จริง แต่ว่ามันมีไม่กี่เรื่องเท่านั้นน่ะที่จะรู้จักกันเป็นที่ทั่วไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าบวกกับก็ห้องสมุดก็มี request มาเหมือนกันว่าอยากจะทำการเติมหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่น เพราะว่ามันคือห้องสมุดมันส่วนมากถ้าเกิดใน sense คนไทยมันต้องเป็นสถานที่รวมความรู้ใช่ปะแต่มัน คือต่างประเทศอ่ะมันมี เค พี ไอ เรื่องคนเข้า คนเข้าห้องสมุดมันต้องเยอะอะ
อืมอืมอืม
ถ้าไปตามเค พี ไอ มันก็จะมีส่งผลกับเอ่องบประมาณที่จะลงมา
เออใช่นะ
เนื่องจากพอตรงเนี้ยพอคน request เยอะมันก็ต้องทาง ห้องสมุดต่างๆก็ต้องพยายามจัดหามาให้ได้ แต่ก็ใช่ว่าบรรณารักษ์ทุกคนจะเข้าใจเรื่องการ์ตูน
ก็จริง
ใช่ไหม
อืม
ก็แต่ละคนบรรณารักษ์แต่ละคนมันก็มีความถนัดของแต่ละคนไปต่างกัน คือกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมา
อืม
อ่าเฮ้ยฟังแล้วเหมือนดูดีแหละ อันนี้คือแต่เกิดคือในเอ่อเรื่องของห้องสมุดที่ผมภาพให้ผลผมให้บอลไปอ่ะนอกจากไอ้ภาพเนื้อหาข่าวอ่ะ
อืม
ไอ้สองภาพนั้นอ่ะผมจะบอกว่า ช้ารัฐบาลญี่ปุ่นก็ช้าเหมือนกัน จริงๆอ่ะเขาถ้าเป็นอเมริกาเขาเคยมีถึงขั้นเลยนะ
อืม
light novel และหนังสือการ์ตูนที่ทาง สมาพันธ์ เอ่อห้องสมุดอเมริกาแนะนำเข้าโรงเรียนไอเนี่ยทำมาสามปีแล้ว
อ๋อ อืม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 
ถ้าถ้าบอลเคยอ่านข่าวรู้สึกข่าวนั้นรู้สึกคุณเพื่อนบ้านเราคุณแมวดำเคยคุยด้วยคุณเคยเคยเขียนด้วยคุณอัพ
อ๋อฮะฮะ
ถ้าโปสเตอร์นั่นจะเป็นนั่นน่ะเป็น Sword Art Online ถ้าจำไม่ผิดถ้าบอลจำได้นะ
เออ ข่าวคุ้นๆละอืม
เออผมพยายามจะหาข่าวนั้นเออผมพยายามจะหาข่าวนั้นแล้วแต่ผมหาไม่เจอเฮ้ยเขาถึงขั้นว่าเขียนจ่าหน้าว่าเป็นในนะ
อืม
Sword Art Online เป็นหนังสือที่ควร มีให้ห้องสมุดทั่วไปในอเมริกาเลยนะเขียนถึงขั้นนั้นเลยนี่คืออเมริกาทำเองด้วยนะ
อืม โอ้โห โหโหโห
อืม แล้วก็จะมีไอ้อันหนึ่งที่เป็นโคดันชา
อ่าอ่าอยู่ข้างล่างในรูปนี้อืม
อันเนี้ยโค เอกชัน เอกชนทำเอง
อืม
คือโคดันชะเขาไปทำเลยนะ เว็บที่แจ้งรับเรื่องว่าถ้าเกิดห้องสมุด ห้องสมุดไหนในอเมริกา ถ้าอยากได้หนังสือการ์ตูนอ่ะ
อืม
ให้มาติดต่อโคดันชะที่เว็บนี้ แล้วก็โคดันชะจะทำการปรึกษา แล้วก็คุยกัน ถ้าเกิดสนใจเรื่องอะไรก็สั่งซื้อจากทางโคดันชะได้เลย คือเอกชน เขาก็ทำของเขากันมาก่อนนั่นแหละ
อืมอืมอืมก็
อืม
ก็พยายามพยายามดำเนินการเองในระดับหนึ่งแล้วนะ
ถูกแล้ว ใช่ เออ แต่อาจจะถามว่าช้าแต่ควรทำไหมก็ควรทำ
อืมอืมอืม
เออ นั่นแหละ อย่าง เพราะอเมริกาเอง อย่างที่รัฐบาลญี่ปุ่นบอกตะกี้เนี่ย มันไอเรื่องที่มีการรับรู้ของ
อืม
ทั่วประ international มันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่อง
อืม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 
เออ เพราะ list แรกของทาง Library of America มันก็รวมทั้ง Light Novel กับหนังสือการ์ตูน
ก็จริง
อืม
อืม
ส่วนโคดันชะทำเอง มันก็ต้องเอาแต่โคดันชะสิวะ
มันก็ใช่ไงใช่เออ
เขาคงไม่ คงไม่ใจดีขายของโชกักอ่ะ
เออมันก็ของใครค่ายมันค่ายใครค่ายมันนะวิ่งกันเองเต้นกันเองว่าเออ
ค่ายใครก็ค่ายมันอยู่ดีอะเออเออ ค่ะ ก็เป็น ก็จะได้มีหลายๆ list ก็เพิ่มความหลากหลายด้วย แล้วก็ดู รัฐบาลเขาก็อะไรนะ ก็สงสัยอ่ะ ก็คือบอกว่าไม่ได้คิดเองนะ ก็ไปเชิญผู้เชี่ยวชาญใน ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับประเทศนั้นๆมา แล้วก็ทำการคัดเลือก หนึ่งร้อย เรื่อง
อืมอืม
อืม อืม แล้วก็ส่งให้ผู้เกี่ยวข้องนั้นๆ มีอะไรนะ มีวิธีการดำเนินงาน มีวิธีการส่งต่อที่ชัดเจน
ครับ
และที่สำคัญมาก ถ้าเกิดดูในว่าข่าวที่ผมไปดูในโยมิอุริหรืออะไรก็ตามนะไม่มีคำว่า
อ่าฮะ
Soft Power สักคำเดียว
คือ
มันก็ตลกตลกไง
ผม คือผมมองว่า Soft Power มันเป็นสิ่งที่ เอ่อจะเรียกว่าไงดี
อืม
เหมือนคำว่าคนดีอะคุณ เออมันเป็นแบบ คนคำว่าจะการจะเรียกสิ่งการการจะเรียกใครสักคนว่าคนดีเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบเป็นคนอื่นมองมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คนดีแล้วพูดออกไปถูกป่ะเออ
โอเค อืม อืม
แล้วคำว่า Soft Power เองผมมองว่ามันต้องเป็นสิ่งที่คนที่แบบ อยู่นอกวงของ power นั้นๆน่ะรู้สึกได้ว่าไอ้เชี่ยนี่สิ่งที่สิ่งที่มันกำลังเกิดอยู่เนี่ยแม่งคือกำลังจะเป็น Soft Power นะอะไรเงี้ยแล้วมองออกไปว่าเฮ้ยนี่ไงแม่งแม่งน่าจะเป็น
อืม
Soft Power ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าการจะมาบอกว่าการจะเป็นเจ้าของ
อืม
power นั่นเองแล้วมาพูดออกมาว่าฮ่าฮ่านี่คือ Soft Power ของฉันยังไงล่ะมัน ไอ้เหี้ยแม่งตลกอ่ะมันมันตลกไงเออมันตลกนะ
มึงทำ มึงทำ hard power อยู่ไม่ใช่ soft power
น่าใช่สิ่งนั้นเพราะถ้า
ถ้าแบบนี้ ชัดเจนเหลือเกิน
การที่บอกว่าการที่การที่พูดออกมาว่าฉันจะใช้สิ่งนี้เป็นพลังอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า hard power ครับไอ้เหี้ย
เออ
เออนะมันก็
มันก็เลยดูตลกตลกคุณชายอดัมก็บ่นเหมือนกัน แต่ก็ในเมื่อมันเป็นคำ buzzword ที่ รัฐบาลเขาต้องการใช้มันเปลี่ยนมันก็แถมเป็นโครงการจั่วหัวซะขนาดนั้นมันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว
คือมัน
เขาก็บ่นๆเหมือนกัน
มันคือ hard power แหละที่ hard power ที่คน
เออ
คนที่แบบเป็นตัวตั้งตัวตีแม่งไม่เข้าใจในคำที่ใช้แล้วก็ใช้ไปงั้นน่ะเออมันไม่มีความหมายอะไรสำหรับเขาหรอกมันเป็นแค่แบบเอ้ยเอ้ยศัพท์นี้แม่งดีแม่งน่าสนใจแม่งน่าจะเจ๋งดีก็ใช้ไปอืมมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าแล้วผมยังคิดอยู่ว่าอ่าตอนนี้ผมยังเห็นแบบคุณชายอดัมเขาไปอยู่ในแวดวงเนี้ยผมคิดว่าเอ้ยเขาเป็นคนทำงานจริงไงมันอาจจะพอพอไว้ใจได้หน่อยแต่ก็ก็ต้องรอดูกันไปก่อนว่าเป็นไงเนาะแต่ว่าคือผมสามารถ
อืม อืม
ผมน่าจะพูดได้อย่างเต็มปากว่าที่ผ่านมานะฮะของ
ต้องดูยาวๆ อืม
move ของภาครัฐเนี่ย ทุกที่ผ่านมานะที่ผ่านมานะเกือบทั้งหมดนะฮะล้วนเป็น move ที่ทำลาย Soft Power ของตัวเอง
ใช่
<laughs> ดังนั้นเนี่ยผมถึงยังไม่กล้าวางใจเท่าไหร่เพราะว่า ไม่ได้บอกว่าเขาไม่สามารถปรับด้านได้แต่ผมมองว่า
อืม
move ของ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 เรียกว่าคนทำราชการของไทยหรือหรือหน่วยงานของรัฐของไทยอ่ะมี mindset ที่มันไม่ได้สอดคล้องกับการผลักดัน Soft Power มาตั้งแต่แรก ค่านิยมต่างๆในเชิงแบบอำนาจนิยมทั้งหลายแหล่ผมมองว่า identity ของของชนชั้นนำไทยแม่งไม่ได้เหมาะ match กับวิธีการผลักดัน Soft Power แต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยผมเลยไม่มั่นใจว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมอืม
ก็รอดูเรื่องรอดูไปยาวๆแหละเพราะมันไงนะมีเพิ่งเริ่ม
อืมอืมอืม
แต่ก็ยังดีอ่ะคุณก็ รอดูกันไปมันมันเพราะว่าทางอะไรนะเหมือนกับ เท่าที่ฟังมาเป็นแผนระยะสั้นสั้นแบบเร่งด่วนทีเดียวคือระดับสามปีอ่ะก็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 คือภายในก็คือภายในช่วงยุครัฐบาลนี้แหละ
อืม <laughs> อืมอืมอืม
ก็ขอดูคนสามปีก่อนแล้วก็ อะไรยังไงว่ากันแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่สามปีแล้วแถลงนะเขาบอกว่าลอกกันเป็นปีๆอ่ะมารอดูกันเอาว่าถึงขนาดว่าว่าจะไปถึงได้ขนาดไหนอ่ะนี่ก็คือผ่านไปเร็วๆสองเรื่องเรื่องนี้
อ่าอ่าอ่านะ ประมาณนั้น นะครับ ไอ้เหี้ยแค่ แค่แค่เดี๋ยวโทษนะแค่แค่พระแค่พระภาพ เอ ไอ มึงยังไปมึงไปแบบ
เออ
องค์กรสงฆ์เลยคือแบบคุณคุณไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยมันแบบมันมันยังรู้สึกได้ว่าคุณยังไม่ทันน่ะเออ
ตลก แต่นั่นมันไม่ใช่เป็นหน่วยมันเป็นนั่นนี่มันเป็นหน่วยงานศาสนานี่มันก็
ใช่แต่เออแต่แต่ผมจะคือสื่อคือแบบคนแม่งชันคนเลเวลนั้นแบบเหมือนคุณแม่งไม่ทันอยู่ดีอ่ะยังไงก็ไม่ทันเออ
อืม
นะ อ่ะตามนั้นครับอ่าอ่าเรื่องเรื่องนี้อ่าไปผมพูดไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นบ่นเปล่าๆนะ
เออ <chuckles> คน คนคนเฮด headquarter ดีจังบอกผมไม่ชอบคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าเลยครับมันเหมือนคำโฆษณาผมก็ไม่ชอบคำรุ่นรุ่นใหม่รุ่นเก่าครับเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นคนรุ่นเก่า <laughs>
อ่ะก็ก็ก็ด้วยก็ด้วยแหละนะ
รู้สึก
อืม
รู้สึกเจ็บจี๊ดเลยครับ <chuckles>